โยะ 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 เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าทักทายกับดีเจนักร้องอยู่บนเรือเนาะ โอ้ บายบาย บายบาย I love you, I love you เด้อท่านผู้ชมเด้อ พู้น พู้น เต้น เต้น กำลังเต้นกันเด้อ <laughs> เต้นใส่กล้องเขยผู้ไทยเลยท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นบรรยากาศ สมัยริเวอร์ไซด์นี่จะคึกคื้นมากๆ ม่วนมากๆ เด้อท่านผู้ชม สบายดีครับ สบายดีครับ เขยผู้ไทยมาอีกแล้ว เขยผู้ไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยผู้ไทยพามาเที่ยวเรือดินเนอร์ มาล่องเรือดินเนอร์ สมัยริเวอร์ไซด์กำลังเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วงเวลานี้ก็ 3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชม ช่วงเวลา 3 ทุ่มนี่เรือดินเนอร์มาส่งนักท่องเที่ยว เข้ามาไอคอนสยาม ท่าเรือไอคอนสยาม ท่าที่ 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาเบิ่งนักท่องเที่ยวเต้นอยู่บนเรือสมัยริเวอร์ไซด์ นี่บ่เต้นซ้ำเด้อท่านผู้ชม กำลังมาฮอด บ่เต้นซ้ำ โยะ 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 สมัยริเวอร์ไซด์นี่ 380 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ นี่น่าจะเป็นคนลาวมาดูนี่ท่านผู้ชม เว้าเสียงสำเนียงเหมือนลาวเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ทัวร์ลาวมาหรือเปล่าเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้พร้อมแล้วเด้อท่านผู้ชม พร้อมให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์แล้ว มื้อนี้วันนี้เขยผู้ไทยคิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวลาว ทัวร์ลาวมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยสมัยริเวอร์ไซด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้สาวกำลังแอ๊บแบ๊วเลยท่านผู้ชม ผู้สาวต้อนรับนักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม น่ารักมากๆ I love you.
One, two,
โอ้โห ดูไกด์นำเที่ยวเต้นกันเลย ไกด์นำเที่ยวเต้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ โยโยโยโอ้โห ออกลีลามากเลย โอ้โหโอ้ ทัวร์ลาวมาบ่น้อบ่น้อท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ เพิ่นให้คิดว่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้เต้นแล้วเต้นแล้ว น่าจะเป็นเวียดนามเนาะ วันนี้น่าจะเป็นเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย หุ่นเล็กหุ่นน้อยตัวเล็กตัวน้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย อันนี้จะเป็นฝรั่งต่างชาติตัวสูงใหญ่มาก โอ้โหยกมือบาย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  เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาเจ้าทักทายกับ ดีเจนักร้องอยู่บนเรือเนาะโอ้บาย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  I love you I love you เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ โอ้โห โพ่นโพ่นเต้นเต้น กำลังเต้นกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ I want thank you นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยเขาเรียกว่าประตูเรือแทบแตกเนาะ
I want thank you. Bye bye.
ผมแค่จะอวยกล้องไปทางไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะจะปิ่นกล้องไปทางไหนเด้ท่านผู้ชมเด้อ มาทางนี้ก็เต้นไม่หยุดเลยน่าจะเป็นเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเนาะหยุดแล้ว อยู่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 ท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยเขาเจ้าเต้นกันอยู่นี่ เขาเจ้าเต้นเขาเจ้าม่วนกันอยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆโอ้ <laughs> เต้นใส่กล้องเคยไทยเลยท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นบรรยากาศ สมัยริเวอร์ไซด์นี่จะคึกคืนมากๆม่วนมากๆเด้อท่านผู้ชมเนาะ เนี่ย จะเดินออกมาจากประตูเรือแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะมีช่วงจังหวะคน ดื้อๆเนี่ยเนาะคนดื้อๆเนี่ยเขาจะเต้นให้ดูเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีมันสาวขี้ดื้อบ่เนาะบ่เนาะท่านผู้ชม วันนี้จะมีหุ่นเล็กฝรั่งต่างชาติมีน้อยมากท่านผู้ชมฝรั่งตัวใหญ่ๆพวกอินเดียนะ เมื่อก่อนเห็นฝรั่งอินเดียเยอะมากๆชาวญี่ปุ่นเยอะมากๆวันนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามเด้อท่านผู้ชม พระเจ้าจะเป็นแบบนี้ อยู่ เดี๋ยวเคยมาจะย่างไปลัดทางเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวพาย่างไปลัดทางไว้เบิ่งอยู่กลางทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าจะเดินไปเดินมาเนาะ อันนี้จะเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าจะเดินมาแบบนี้เนาะ น่าจะเป็นเวียดนาม มื้อนี้จะแปลกหูแปลกตาโอ้คนเวียดนามเขาเจ้ามักม่วนจริงๆท่านผู้ชม เนี่ยสนุกมากๆเลย ใช่เวียดนามแน่ๆ โอ้ คนเวียดนามเนี่ยเขาเจ้ามักม่วนมักสนุกมากๆเลยท่านผู้ชม เคยมาอยู่ตรงกลางเกินไปแล้วเนี่ย วัน thank you วัน thank you เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เขาเจ้ากันเที่ยวกันเยอะจริงๆ โอ้โหเต้นกันไม่หยุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงแต่ ขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์หมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ก็จะเป็นชาวเวียดนาม กลุ่มใหญ่มากๆท่านผู้ชม นั่นแซ่นั่นแซ่แปลว่าเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ พระเจ้ากำลังเดินไปแล้วเด้อท่านผู้ชม โอ้โหเยอะมากๆ <laughs> นิ่งโดยนิ่งเดือดเด้อท่านผู้ชม เคยใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยเพื่อจะขอลาจบสำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ